วันนี้เรามาต่อกันด้วยในหมวดเก้านะครับการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับในมาตราที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดถูกสั่งลงโทษให้ได้รับการภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนหรือลดเงินเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นวินัยไม่ร้ายแรงใช่ไหมครับเป็นวินัยไม่ร้ายแรงก็ให้มีสิทธิ์อุทธรณ์ต่ออกกสเขตพื้นที่การศึกษาหรือกกสแล้วแต่กรณีภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งคืออย่างนี้วิธีการที่เราจะจำนะในเรื่องของการอุทธรณ์หรือการร้องทุกข์นะครับการอุทธรณ์หรือการร้องทุกข์นะครับคือถ้าเป็นวินัยไม่ร้ายแรงเนี่ยเนาะให้เราอุทธรณ์ต่ออกกสเขตพื้นที่การศึกษาหรือเป็นกกสก็ได้แต่ในเบื้องต้นนะครับในอันดับแรกเนี่ยก็คืออกกสเขตพื้นที่การศึกษาก่อนนะครับภายในกี่วันภายในสามสิบวันนะอย่าลืมอย่าลืมสร้อยนะฮะอย่าลืมนามสกุลมันก็คือนับตั้งแต่นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนะนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งอ่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องอย่าลืมด้วยนะครับบางทีเราจำแค่ว่าภายในสามสิบวันอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราไม่ได้จำนามสกุลมันบางทีข้อสอบถ้าเขาออกแบบแบบลวงลวงช้อยบางทีมันอาจจะเป็นภายในสามสิบวันไม่น้อยกว่าสามสิบวันหรือภายในสามสิบวันแล้วก็มีสร้อยตามอะไรเงี้ยนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งอะไรพวกเนี้ยซึ่งตรงนี้เราต้องเราต้องอย่าลืมนะเราต้องแม่นนิดนึงนะครับอย่าจำแค่ว่าภายในสามสิบวันในเรื่องของการอุทธรณ์แต่ต้องจำจำนามสกุลด้วยนะครับอันนี้คือวินัยไม่ร้ายแรงนะครับวินัยไม่ร้ายแรงคราวนี้ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดถูกสั่งลงโทษให้ปลดออกไล่ออกอันนี้ก็จะเป็นวินัยร้ายแรงใช่ไหมครับก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ร้ายแรงนะครับในเรื่องของวินัยร้ายแรงเนี่ยอุทธรณ์ต่อกกสนะครับอุทธรณ์ต่อกกสโดยกกส ที่เราต้องอุทธรณ์เนี่ยนะครับจะอุทธรณ์ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งเพราะฉะนั้นกกสเนี่ยในเรื่องของกกสตรงนี้จะต้องเป็นการอุทธรณ์ในส่วนของในเรื่องของวินัยร้ายแรงนะครับก็คือปลดออกและไล่ออกมีคำสั่งปลดออกและไล่ออกอันนี้ต้องอุทธรณ์ต่อกกสอุทธรณ์เท่าไหร่ล่ะภายในกี่วันภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งต่อมาก็คือกกสเนี่ยต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในเก้าสิบวันจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในเก้าสิบวันโดยการอุทธรณ์นั้นจะดำเนินการภายในสามสิบวันต้องถูกลงโทษใช่ไหมครับกกสพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวันนะครับทีนี้ถ้ากรณีที่ไม่ร้ายแรงนะครับก็คือภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนการอุทธรณ์อุทธรณ์ต่ออกกสเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมครับโดยคำสั่งลงโทษจะออกคำสั่งโดยผอ.โรงเรียนหรือผอ.เขตก็ได้ถ้าอกกสเขตพื้นที่การศึกษาพิจารณาสั่งลงโทษให้เลขากปทเนี่ยสั่งลงโทษขึ้นไปเนี่ยได้นะครับส่วนกกสสั่งลงโทษวินัยแล้วเราเห็นว่าเราอยากจะอุทธรณ์ต่อเราอยากจะอุทธรณ์ต่อเนี่ยเราสามารถอุทธรณ์ต่อไปได้ก็คือไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองภายในเก้าสิบวันอันนี้คือกรณีที่ถ้าเราอุทธรณ์ต่อกกส แล้วเราไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของกกสในการสั่งลงโทษเอ่อถ้าเราอุทธรณ์ต่อกกสแล้วแล้วกกสเนี่ยก็ยังมีคำสั่งลงโทษมีคำสั่งลงโทษเราสามารถที่จะดำเนินการต่อได้ก็คือฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะศาลปกครองภายในเก้าสิบวันนะครับภายในเก้าสิบวันตรงนี้ตรงนี้นะฮะส่วนผู้ถูกสั่งให้ออกจากราชการก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์ถ้าร้องทุกข์ต่อกกสก็ภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่รับแจ้งคำสั่งโดยกกสจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวันเช่นเดียวกันอ่าตอนนี้คำว่าอุทธรณ์กับร้องทุกข์นะมันต่างกันอย่างไรนะครับอุทธรณ์กับร้องทุกข์คืออุทธรณ์เนี่ยได้รับคำสั่งแล้วนะได้รับคำสั่งแล้วว่าโดนวินัยโดนลงโทษอย่างนั้นอย่างนี้แต่ร้องทุกข์นี่คือเขาเรียกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับร้องทุกข์เนี่ยคือไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่อุทธรณ์เนี่ยได้รับคำสั่งแล้วเนาะเพราะนั้นมันจะต่างกันตรงนี้มาดูในมาตราที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดเห็นว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมคับข้องใจการกระทำของผู้บังคับบัญชานะครับในการกระทำของผู้บังคับบัญชาหรือมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยก็ให้ผู้นั้นเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ร้องทุกข์ต่อกสจตอนนี้ปัจจุบันนี้กสจไม่ใช่แล้วเป็นอกคสเขตพื้นที่การศึกษาเดิมเนี่ยเดิมนะครับเดิมก็คือเป็นคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาเนาะตอนหลังมาก็มาเป็นกสจแล้วสุดท้ายก็มาเป็นล่าสุดนะครับล่าสุดก็มาเป็นอกคสเขตพื้นที่การศึกษาหรือกคสแล้วแต่กรณีอันนี้กรณีหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามนี้คือข้าราชการครูผู้ใดเห็นว่าตนเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับข้าราชการครูผู้ใดเห็นตนไม่ได้รับความเป็นธรรมคับข้องใจการกระทำของผู้บังคับบัญชานะครับหรือการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์นะก็คือร้องทุกข์เนี่ยมันจะเกิดจากความไม่ยุติธรรมเกิดจากการคับข้องใจถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่ามีความไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือข้องใจนะครับคับข้องใจต่อการกระทำของผู้บังคับบัญชาในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยสามารถที่จะร้องทุกข์ต่ออกคสเขตพื้นที่การศึกษาหรือกคสแล้วแต่กรณีได้นะครับตอนนี้การร้องทุกข์เนี่ยจะดำเนินการภายในสามสิบวันจะใช้ในกรณีที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ร้องทุกข์ต่ออกคสเขตพื้นที่การศึกษาครับถ้าคับข้องใจก็ร้องทุกข์ต่ออกคสเขตพื้นที่การศึกษาแต่ถ้าเป็นการให้ออกให้ร้องทุกข์กคสเอ่อแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เวลาข้อสอบออกเนี่ยนะครับถ้าเรื่องของการร้องทุกข์ถ้าเรื่องของการร้องทุกข์ให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะร้องทุกข์ได้ที่อกคสเขตพื้นที่การศึกษายกเว้นนะครับการให้ออกการให้ออกเนี่ยอย่าไปสับสนกับกับคำว่าปลดออกและไล่ออกนะถ้าปลดออกและไล่ออกเนี่ยมันเป็นวินัยร้ายแรงถ้าเป็นวินัยร้ายแรงนะครับเรามันก็จะมีปลดออกกับไล่ออกใช่ไหมครับปลดออกและไล่ออกใช่ไหมครับอันนั้นเราต้องอุทธรณ์ต่อเพราะว่ามันเป็นคำสั่งปลดออกไล่ออกเราต้องอุทธรณ์ต่อกคสแต่ตอนนี้คำว่าให้ออกเนี่ยมันจะคนละอย่างกันกับปลดออกกับไล่ออกคำว่าให้ออกเช่นหย่อนสมรรถภาพหรือว่าโดนเพิกถอนใบอนุญาตหรือขาดคุณสมบัติอะไรพวกนี้นี่คือเรื่องของการให้ออกนะครับก็คือ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องของการปลดออกไล่ออกแล้วก็การให้ออกเนี่ยให้ออกตรงนี้นะให้ออกตรงนี้มันก็คืออาจจะเป็นหย่อนสมรรถภาพอาจจะเป็นเรื่องของการขาดคุณสมบัติตามมาตราสามสิบหรืออาจจะเป็นเรื่องของการโดนเพิกถอนใบอนุญาตอะไรพวกนี้คือหรือเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มไม่ผ่านอย่างเงี้ยสองปีไม่ผ่าน หรือไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับอันนี้เรียกการให้ออกเราต้องอุทธรณ์ต่อกกสแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เป็นการให้ออกอันนี้จะเป็นร้องทุกข์เช่นไม่เป็นธรรมคับข้องใจไม่ได้รับความยุติธรรมอันนี้อุทธรณ์ต่ออกสเขตพื้นที่การศึกษาอันเนี้ยเราต้องเป็นต้องระวังต้องทำความเข้าใจให้ดีๆนะครับส่วนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดเห็นว่าอกสเขตพื้นที่การศึกษามีมติไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรมให้ผู้นั้นมีสิทธิ์ร้องทุกข์ต่อกกสมติของกกสให้เป็นที่สุดนะครับต่อมาในมาตราที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หลักเกณฑ์และวิธีการในเรื่องที่เกี่ยวกับการอุทธรณ์การพิจารณาอุทธรณ์และการร้องทุกข์และการพิจารณาร้องทุกข์ให้ไปตามกำหนดในของสนะครับการพิจารณาอุทธรณ์หรือการร้องทุกข์ร้องทุกข์นะครับเมื่อกอ่าเมื่ออกคสเขตพื้นที่การศึกษาหรือกกสมีมติเป็นประการใดแล้วให้ผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามสั่งหรือปฏิบัติตามนั้นอย่าลืมนะครับตรงนี้ตรงคำว่าผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนี้ไปทำความเข้าใจให้ดีว่าผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนะที่ผมบอกว่าเข้าและออกอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ต้องไปทำความเข้าใจและจำให้ดีๆว่าผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามในตำแหน่งใดเวลาข้อสอบถามถ้าถามครูเฉยๆครูที่มีวิทยาฐานะชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญหรือเชี่ยวชาญพิเศษอะไรเงี้ยผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามคือใครรองผอผอโรงเรียนรองผอเขตผอเขตเนี่ยคือใครของคนที่เป็นผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามเชี่ยวชาญพิเศษคือใครเนี่ยอันนี้ต้องไปทำความเข้าใจเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในเรื่องของการแต่งตั้งคำสั่งหรือในเรื่องของคำสั่งให้ออกหรือปลดออกหรือไล่ออกอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะอยู่ที่ผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามทั้งนั้นแต่เวลาโจทย์มันออกเนี่ยเขาจะถามตำแหน่งไหนล่ะนะจะถามตำแหน่งไหนถ้าถามตำแหน่งไหนเราก็ต้องตอบไม่ถูกว่าผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนั้นคือใครถ้าโชคดีไปข้อสอบเขาเป็นช้อยว่าผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามเลยมันก็โอเคก็ตอบได้แต่ถ้าช้อยมันเป็นผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามที่มันเป็นตำแหน่งนั้นๆล่ะอาจจะทำให้เราเนี่ยหลงลืมได้หรืออาจจะทำให้เราสับสนได้นะครับอาจจะทำให้เราสับสนได้เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยสำคัญผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามต้องไปทบทวนครับมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากสจหรือกกสแล้วแต่กรณีได้วินิจฉัยอุทธรณ์หรือร้องทุกข์แล้วข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดเห็นว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมผู้นั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้ภายกำหนดเวลาก็คือเก้าสิบวันนะครับเก้าสิบวันส่วนระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครองและพิจารณาคดีเนี่ยให้เป็นไปตามในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับเมื่อศาลปกครองมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเป็นการใดแล้วให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการแก้ไขตามคำสั่งของศาลปกครองครับเราจะฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้เนี่ยภายในเก้าสิบวันนะครับนะครับก็ประมาณนี้โอเคเพราะนั้นนี่คือการอุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับสรุปก็คือการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ถ้าเป็นอุทธรณ์เราก็จะมีอยู่อยู่ด้วยกันสองกรณีใช่ไหมครับก็คือไม่ ร้ายแรงวินัยไม่ร้ายแรงกับวินัยร้ายแรงนะครับวินัยร้ายแรงถ้าวินัยไม่ร้ายแรงเราอุทธรณ์ต่ออกคศเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมครับแต่ถ้าร้ายแรงเราก็อุทธรณ์ต่อกคศส่วนร้องภายในกี่วันภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนะครับนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนะครับส่วนการร้องทุกข์การร้องทุกข์นี่เราต้องแยกออกอีกว่าถ้าเป็นเรื่องของเอ่อไม่เป็นธรรมคับข้องใจใช่ไหมครับคับข้องใจให้ออกนะให้ออกอ่าถ้าไม่เป็นธรรมคับข้องใจไม่ได้รับความยุติธรรมอันนี้อุทธรณ์ต่ออกคศเขตพื้นที่การศึกษาส่วนให้ออกอุทธรณ์ต่อกคศอย่างเดียวเลยนี่คืออุทธรณ์และการร้องทุกข์นะครับอันนี้นะที่กสจะออกแต่นี้นะถ้าเกิดว่าอ่ากคศมีคำสั่งเป็นประการใดมีคำสั่งเป็นเป็นอย่างไรแล้วนะครับก็เราไม่พอใจเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้อีกนะครับภายในเก้าสิบวันนะครับภายในเก้าสิบวันตามหลักเกณฑ์ของวิธีปฏิบัติและการทางปกครองนะครับก็ฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้อีกเก้าสิบวันโอเคอันนี้วันนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าภาพไม่ค่อยชัดวันพรุ่งนี้เรามาทำข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับด้วยกัน